ไม่ใช่พระธรรมดา แต่นี่คือพระที่ใหญ่ที่สุดในโลก ขนาดเล็บเท้ายังใหญ่กว่าตัวคน ที่นี่คือที่ไหน ที่นี่คือหลวงพ่อเล่อซาน ที่มีความสูงถึง 71 เมตร และสิ่งที่น่าทึ่งมากๆเลยก็คือวิธีการสร้าง โดยเป็นการแกะสลักบนหน้าผาหินทั้งลูก ตั้งแต่สมัยราชวงศ์ถังและที่นี่ใช้ระยะเวลาการสร้างกว่า 90 ปี ใครอยากเห็นองค์พระแบบเต็มๆ แนะนำต้องนั่งเรือเลยค่ะ พอซื้อตั๋วข้างหน้าเสร็จก็เดินตามทางไปเรื่อยๆ อย่าลืมโชว์ตั๋วให้เจ้าหน้าที่นะคะ
3030。
โอ้ เข้าแล้วเข้าแล้ว
พอเข้ามาในเรือบรรยากาศก็เย็นๆ สบายๆ และเพื่อความปลอดภัยตลอดการเดินทาง อย่าลืมใส่เสื้อชูชีพกันนะคะ โดยเรือจะพาเราล่องไปตามแม่น้ำเพื่อไปพบกับพระใหญ่เล่อซาน ใช้ระยะเวลาประมาณ 30-40 นาที โดยจุดไฮไลท์คือช่วงที่เรือแล่นตรงกับด้านหน้าพระ จะเป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยที่สุด ใครเบื่อๆนั่งในเรือนานๆ ออกมาชมวิวบนดาดฟ้าของเรือก็สวยไปอีกแบบนะคะ และบริเวณนี้คือจุดที่แม่น้ำสามสายมาบรรจบกันได้แก่ แม่น้ำหมิน ชิงอี้ ตาตู้ แต่ถ้าใครไม่อยากล่องเรืออยากสัมผัสองค์ท่านแบบใกล้ชิด ก็สามารถเดินทางผ่านซอกหินได้นะคะ
船将会在大佛跟前停留几分钟时间。
ถึงแล้วทุกคนใกล้จะพบกับ
在看到的就是
โอ้โห สวยมาก โดยที่นี่ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นมรดกโลกในปี
乐山大佛，又名灵岩坐落于名山西兰峰西壁，
1996 ถ้าใครขึ้นไปเดินบนนั้น มองลงมาจะเห็นจุดบรรจบของแม่น้ำทั้ง
滨大渡河、清
3 สาย
灵山三江交汇之处。
แนะนำให้ตั้งกล้องไว้ล่วงหน้า เพราะเรือจะจอดแค่ 2-3 นาทีเท่านั้น
坐东向西，它脚踏三。
ทุกคนถึงแล้ว และมุมตรงนี้เขาบอกว่าเหมือนพระนอน เพื่อนๆว่าไงคะ ล่องเรือเสร็จยังมีถนนเก่าตลาดท้องถิ่นให้กินช็อปตามสไตล์เสฉวนอีกด้วยนะ